สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek ด้วยนะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Step Geek ด้วยนะฮะ รายการที่คุณพบกับการ review มือถือรูปแบบใหม่จริงๆฮะเพราะอะไรทุกท่านฮะ เพราะเรานั้นไม่มีพักฮะ แล้วก็ไม่มีพวกด้วยนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้นะฮะเราอยู่กับ Redmi Note สาม นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวที่ถูกเรียกร้องมาว่าให้มีการ review เยอะที่สุดนะฮะ ช่วงนี้อาจจะเล็บกุดๆไปบ้างนะ เพราะว่าทำรถนะฮะ แล้วก็กาวติดมือเต็มไปหมดแล้วนั่งแกะนั่งแงะกาวตาช้างออกจากนิ้วกันมันก็จะเละๆนิดนึงนะครับงั้นอย่าโฟกัสที่นิ้วฮะเราโฟกัสที่สิ่งที่ควรจะโฟกัสดีกว่า นั่นก็คือเจ้า Redmi Note สามด้านหน้านั่นเองนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ตัวที่พิเศษจริงๆเลยที่แบบออกมาแล้วแตกต่างจาก Redmi Note สอง แบบเห็นได้ชัดเลยนะขึ้นหนึ่งเลยคือเรื่องของวัสดุ นะเขาเรียกมันว่า Full Metal เลยทีเดียวนะฮะก็จับแล้วเนี่ยก็รู้สึกโอเคเลยนะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นวัสดุที่ดีนะฮะเป็น Full Metal แล้วก็ที่เพิ่มมาแน่ๆเลยก็คือเป็นตัวของสแกนลายนิ้วมือนะฮะตรงจุดนี้นี่คือแบบหลักๆที่เห็นกันชัดๆเลยเนาะส่วนสเปคเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะฮะใกล้เคียงกันมากๆไปดู review Redmi Note สอง เทียบเอาละกันนะอ่ะวันนี้เรานะฮะจะมา review นะฮะ Redmi Note สาม กันก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราจะต้องลง ROM นะฮะ Play Store เนี่ยผ่านทาง Google Installer นะครับเพราะว่า ROM ที่เป็นตัว Multi เนี่ยนดุดยังไม่ได้ลงนะฮะก็เป็นเวอร์ชัน Stable ของ China แล้วนะฮะความเร็วนะฮะ ถือว่ารวดเร็วดีนะฮะ Redmi Note สามเนี่ยนะฮะก็คือใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek นะฮะ Helio เอ็กซ์ สิบ นะฮะคือวิ่งเร็วมากนะฮะคือเป็นเป็น ซี พี ยู ที่แบบเร็วนะฮะตอบสนองการใช้งานของคุณได้แบบไวเวอร์นะ ตึ๊บนะ โหลดปุ๊บเนี่ยก็ใช้เวลาแป๊บนึงเพราะว่าช่วงนี้เน็ตช้าหน่อยเพราะว่านี่อยู่ชั้นสองนะฮะแล้วก็ยังโหลดเกมอยู่ด้วยนะฮะเดี๋ยวให้ดูเป็นหลักฐานนี่ฮะ ยังโหลดเกมอยู่ดังนั้นมันอาจจะมีความช้าบ้างเล็กน้อยนะฮะในการโหลดอินเทอร์เน็ตนะฮะแต่แม้ว่าคุณจะโหลดเกมอยู่ฮะเนื่องด้วย ซี พี ยู ที่มีความเร็วสูงในการคิดนะฮะเมื่อ ซี พี ยู คิดเร็วนะฮะอะไรอะไรมันก็เร็วนะฮะบวกกับแรมที่เยอะฮะทำให้ ซี พี ยู ไม่ต้องไปคิดใหม่บ่อยๆฮะดึงของเก่ากลับมาใช้ได้เลยปั๊บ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 นี่นะฮะดังนั้นการทำงานจะลื่นไหลมากๆนะฮะตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดไม่ใหญ่มากเกินไปนะฮะขนาดเนี่ยเขาบอกความหนาอยู่ที่ แปดจุดเก้า มิลนะฮะซึ่งแน่นอนว่านาดูเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณบอกคุณใส่แบต สี่พัน มาแต่เครื่องคุณนี่บางเจี๊ยบเป็น Oppo อาร์ ห้า เนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้เป็น Oppo อาร์ ห้า ใช่ไหมคือถ้าบอกว่า Oppo อาร์ ห้า แบต สี่พัน นี่กระโดดศอกกันเลยนะมันเป็นไปไม่ได้นะโอ้โหดู Oppo อาร์ ห้า ที่นดุใช้ก่อนมันบางขนาดนี้มาบอกแบต สี่พัน ไม่ใช่นะนั้นแบต สี่พัน มันจะต้องหนาๆหน่อยนะนั้นคนที่จะซื้อมือถือเครื่องนี้จะต้องรู้ก่อนว่าหากคุณใส่แบต สี่พัน แบบที่ไม่ over spec over spec ก็คือบอกสเปคมาเวอร์ๆแต่ข้างในไม่ถึงอะซึ่งมือถือแบรนด์จีนชอบทำเป็นประจำแบรนด์จีนเกรด B ด้วยอ่าต้องย้ำก่อนนะถ้าเป็นเกรด A เนี่ยเขาไม่ค่อยทำหรอกนะเพราะว่ามันเสียชื่อเขานั้นตัวนี้ก็จะมีความหนานิดนึงนะสำหรับใครที่ไม่ชอบมือถือหนาๆอาจจะต้องผ่านไปแต่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้หนามากมายอะไรนะนิดหน่อยเอง น้ำหนักนะฮะมีความเบานะฮะตอนแรกคิดว่ามันจะหนักกว่านี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้หนักขนาดนั้นเลยนะค่อนข้างจะถือง่ายเลยทีเดียวอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็คือเรื่องของกล้องนะฮะเรื่องของกล้องเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถที่จะจับโฟกัสได้เร็วมากในเวลาเพียงแค่ ศูนย์จุดสาม วินาทีนะแล้วก็แฟลชของเขาเนี่ยเป็นแบบ two-tone นะก็คือมีสีส้มนะฮะแล้วก็สีขาวนะฮะเพื่อทำให้เวลายิงแฟลชเข้าไปที่หน้าคนเนี่ยคุณจะได้ไม่กลายเป็นผีหน้าลอยๆไงบางคนแต่งหน้าหนามากไงไปใช้แป้งเบอร์ขาวอยู่แล้วเจอแฟลชยิงเข้าไปแต่เปี้ยงผีเลยนะไม่ได้ไม่ได้นะฮะและเขาบอกว่ารองรับ สี่จี สอง ซิมด้วยนะสามารถสลับใช้ได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเรื่องแรกเราจะมาดูก่อนเลยนะก็คือเรื่องของเกมนั่นเองนะฮะด้วยความที่เป็น ซี พี ยู ตัวนี้นะฮะก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเรื่องการเล่นเกมเท่าไหร่นะฮะมันควรจะยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะฮะเราก็เริ่มจากเกมที่โหดๆเลยอย่าง Order and Chaos นะฮะภาคสองนะฮะเป็นเกมที่ใช้กราฟิกค่อนข้างสูงนะฮะเราจะได้มาทดสอบลำโพงด้วยกันเลยนะจ๊ะโอ้ลำโพงเสียงดังดีมากนะดังเลยอ่ะลำโพงดังเลยอ่ะนี่คือนันดูต้องตะโกนแข่งเลยนะฮะเบาเสียงหน่อยอายุฮะก็เพิ่งจบม.ปลายมาหมาดๆนะฮะก็อายุสิบเก้าแล้วกันนะเป็นผู้หญิงแล้วกันอ่าเวนพอใส่ผู้หญิงปุ๊บอายุหาย accept นี่ฮะ Order and Chaos สองนะฮะ Redemption
Many good men in the quest to locate the fragments and recast this divine artifact. Today, we honor.
นะ สำหรับตัวนี้เนี่ยได้ดูแกะถาดซิมออกมาให้ดูแล้วนะฮะก็เหมือนจะ เพิ่ม Memory Card ไม่
Many believe that when Gollum cast his hammer down upon him,
ได้หรือเปล่านะเป็น Micro SIM สองอันนะ
he forsook.
ถอดฝาหลังไม่ได้นะต้องจิ้มนะคนถอดแบบไม่ได้นะรุ่นนี้นะฮะ
Never abandon.
บางคนก็ถามว่าอ้าวพี่ครับแล้วถ้าเกิดอุ้ยถ้าเกิดว่าถอดแบบไม่ได้เนี่ยแล้วเวลาที่มันเครื่องค้างทำยังไงนะฮะทุกคนไม่ต้องตกใจฮะเวลาเครื่องมันค้างเนี่ย
Primal heart.
คุณเพียงแค่กด power ค้างไว้สิบวินะฮะกด power ค้างไว้สิบวิเนี่ยมันก็จะรีเซ็ตตัวเองแล้วนะสำหรับมือถือที่ถอดแบตไม่ได้นะก็เป็นอย่างนี้หมดอยู่แล้วนะอันนี้ส่วนส่วนที่ชอบหน่อยก็คือว่าลำโพงเนี่ยอยู่ด้านหลังเวลาเล่นเนี่ยก็จะไม่โดนมือระบังเท่าไหร่นะฮะถือว่าโอเคโอเคกว่าไว้ด้านล่างนะฮะก็สามารถปรับมุมมองนะให้กลายเป็นแบบนี้ได้ด้วยนะฮะนี่เลยเหมือนเราอยู่ในสถานการณ์จริงๆเลยเป็นไงเป็นไงโอ้โหก็จะเห็นว่าลื่นไหลดีนะฮะไม่เห็นมีปัญหาอะไรเอาดิเอายังไงอะเอาไงอะนี่เราฟันกับเขาอยู่ปะเนี่ยอ๋อนี่เราก็ฟันอยู่นะหรือเปล่างงฮะมาบอสใหญ่มา นี่ฮะเนี่ยเราฟันอยู่เนี่ยฮะเจว่าลื่นไหลมาก นะฮะ โอ้โหระดับ Xiaomi ของเรานี้ไม่เคยทำให้เราผิดหวังฮะ สามารถทำรอมที่สามารถขับประสิทธิภาพของเครื่องได้เป็นอย่างดีนะฮะ นะฮะคือถ้า ซี พี ยู มันพื้นฐานของมันเนี่ยค่อนข้างดีเนี่ยอะไรอะไรมันก็จะดีตามไปด้วยครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนสมองของทุกอย่างมันก็ต้อง คอยคิดคอยอะไรนึกภาพออกใช่ไหม นี่ฮะ หยิบค้อนไปละนี่ฮะ เอาค้อนมา
The others are waiting for you up ahead.
ทุกคนจะเห็นว่ามันลื่นไหลดีมากๆไปเลยนะฮะ
To victory! Come, we must destroy the primal heart.
อาการแบบกระตุกกึกกึกกึกนี่เราแทบไม่เห็น
Only forever.
อ่ะรอ
As soon as I'm done, run ahead and smash the primal heart. Our sacrifice will not have been in vain.
เนี่ยมันลื่นดีจริงๆเลยนะแล้วก็ระบบสัมผัสต่างๆเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคือมันเป็นมันเป็นของที่ดีอ่ะอืม นะฮะ มาดิมาดิ เอาค้อนทุบทีเดียวตายใช่ไหม นี่ไง บวกบวกบวก เนี่ยก็ลื่นไหลมากๆสำหรับการเล่นเกมนะฮะ นี่มันแนว God of War ชัดๆไป เป็นไงลื่นไหมล่ะโหเล่นสบายนี่ขนาดเกมแบบ ใหญ่ๆระดับนี้นะยังเล่นสบายเลยเห็นไหม นะฮะก็นี่คือการเล่นเกมนะฮะก็จะเห็นว่าเล่นได้สบายมากๆเรามาลองเกมแล้วกัน Nova สาม นะฮะ ตอนนี้เกมมาแล้วนะมาดูพร้อมกันเลยว่าจะลื่นไหม ตามหลักต้องลื่นอยู่แล้วโอ้โหเป็นไงโอ้เนียนตาสุดๆ
Please respond.
โอ้โหดูดิเนียนตาปะล่ะ นี่ฮะของดีต้องเป็นอย่างนี้ นี่เขาเรียกของดี นี่มันคุ้มกับเงินที่จ่ายทุกบาทหน่อยนี่ฮะ ซื้อทั้งทีต้องซื้อดีๆนะคืออุตส่าห์แบบกันงบไว้แบบหลายพันแล้วอ่ะห้าหกเจ็ดแปดพันเก้าพันเนี่ยมันมันก็ควรจะได้ของดีๆแบบนี้แล้วนะไม่ใช่ไปซื้อแบบกระลงกระแลงมาอะไรเงี้ย ดูดิลื่นไหมล่ะ โอ้โหลื่นหัวทิ่มอ่ะ นี่นะ โอ้โหดูลื่นไหมล่ะ ขอบอกนะว่าใครคิดจะดูถูก MediaTek นะฮะคิดใหม่ได้เลยนะ คนละเรื่องนะ ราคานี้ Snapdragon ได้ไรหกหนึ่งห้า ก็ลองแกล้งอยู่เลย นะ โอ้ยโอ้ยโดนยิงโอ้ยโดนยิง เป็นไงล่ะลื่นไหมล่ะ ปาระเบิดนี่ไม่มีพลาดด้วยเครื่องลื่นไงเครื่องลื่นกับปาระเบิดแม่นไง นี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะ อะไรอะไรอะไรนี่มันเกม ตายให้หมด เนี่ย ตายหมดอะวันเนี้ย ยังไงใครบิน บินมาเหรอ บินมาเหรอ เห็นไหมว่าไม่มีสะดุดเลยอ่ะมันลื่นขนาดไหนคุณดูเองแล้วกัน เนี่ยเห็นกันจะๆอยู่แล้วไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะยิงเข้าไปตายหมดอ่ะวันเนี้ย มามายังไงยังไงยังไง ไหนอยู่ไหน โอ๊ยใครยิงใครยิงฉันเอาอยู่บนนั้นบนนั้นเหรอ เป็นไงล่ะ ลื่นสุดๆเลยเห็นไหมคือคืออยากให้ทุกคนได้ดูว่าแบบเฮ้ยของดีราคาไม่แพงมันมีจริงๆแล้วเราต้องเลือกให้ดีนะฮะคุณต้องแจ้งจุดประสงค์ก่อนเวลาเราซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งว่าแบบต้องการอะไรถ้าคุณต้องการเล่นเกมลื่นๆโอเคเรามามองที่สเปค ซี พี ยู กับการ์ดจอนี่ไหมแป๊บเดียวโหลดเสร็จแล้วเร็ววะ ยังไงนะจำไม่ได้ละอ๋อแตะแตะ ยิงก่อนนะ ตายหมดอะวันนี้ อุ้ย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 นี่นะ นี่นะ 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 ปาระเบิดยัดหน้ามันลูกประเขียบ หม่ำลูกประเขียบ ทำไม ยังไง ยังไงดี ล่วงหมดแล้ววันนี้ เก็บเก็บเก็บ นะฮะเจ็บว่าลื่นมากไม่มีอาการอะไรเลยแม้แต่น้อยเนี่ยมาอุชิบโดดตัวเอง หนีก่อนโหเสียเชิงว่ะ โอ้ยยิงยังเลยเนี่ย เป็นกองหน้าเหรอยิงจังโว้ ไปละยังไงยังไง นี่นะนี่นะ นี่นี่นะ กิ้งเหมือนเป็ดตัวหนึ่งเท่านั้นเอง นี่ไงนี่ไงนี่ไง นะฮะโอ้โหจะแบบลื่นจริงๆนะคือพยายามเล่นให้ไกลเพราะว่าอยากให้ทุกคนดูว่าแบบ มันไม่มีอาการแบบกระตุกออกมาให้เราเห็นเลย นี่คืออะไร โอ้ย ยิงยิงจังเลยนะ ยิงจังเลยนะ อ่ะก็พอแค่นี้นะสำหรับเรื่องของการเล่นเกมนะฮะก็จะเห็นได้ว่าเล่นได้ดีมากนะฮะ ซี พี ยู คิดเร็วการ์ดจอดีนะทุกอย่างสมบูรณ์แรมเยอะนะสมมุติออกมาตอบอีเมลแล้วกลับไปเล่นเกมใหม่ เดี๋ยวสมมติสมมติออกมาตอบอีเมลก่อน สมมติออกมาตอบสมมติเข้าไปดูรูปแล้วกันสมมติอุ๊ยฉันอยากดูรูปพอดีส่งรูปให้เพื่อนนะสมมุติเราเข้าเข้าอะไรดีเอ้ยอยากดูวิดีโอก่อนก่อนกลับไปเล่นเกมนี่เอาอะไรดีเอาเข้า Gmail ซะหน่อยนึง นะ อ่ะแล้วออกอ่ะคราวนี้กลับเข้าไป Nova สามยังอยู่ไหม อยู่นี่ฮะนี่แรมมันช่วยตรงนี้นะมันทำให้แบบทุกอย่างกลับมาได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกเรื่องนึงดีกว่าที่เขาบอกว่าเขาประชูเป็นเรื่องจุดเด่นเลยนั่นก็คือเรื่องของการโฟกัสนั่นเองนะซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยใช้การโฟกัสแบบเดียวกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ เลยนะอ่า นะ ก็มีคนมากินน้ำไว้ฮะน้ำตาวัดพระศรีมหาอุมาเทวีอ๋อมันน่าจะเป็นวัดแขกใช่ไหมนะฮะมาดูกันดีกว่าเป็นยังไง โอ้เร็วมาก อืมเป็นไงฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุนเร็วปะ นะลองดู auto focus ซีหนึ่งสองสามยก เฮ้ยมันชัดเลยมันไม่มีกรอบเข้ามามันชัดเลยอะ เออแปลกมันชัดเลยฮะมันไม่มีกรอบ อ๋อมันมันแบบมันไม่มีกรอบขึ้นมามันชัดเลยอะดูนะปึ๊บ นี่มันชัดแล้ว เออเจ๋งเนาะ คือแบบ ปกติ auto focus มันจะมีกรอบขึ้นมาให้แบบอ่ะฉันโฟกัสแล้วนะอย่างนี้ใช่ไหมนี่คือแบบสมมุติเราไปที่อื่นกลับมา อ่ะมีขึ้นมาละ เอ้าบางทีก็มีบางทีก็ไม่มี แอบมันชัดเลยมันชัดเองอ่ะเฮ้ยโอเคนะชอบอ่ะ โหแล้วคุณภาพกล้องการจับชัตเตอร์อะไรนี่มันไวดีจริงๆดูดิ สีสันออกมาก็โอเคเลยนะเนี่ย ดีเลยอ่ะกล้องหลังยอดเยี่ยมนะฮะ เป็นกล้องหลังที่ดีนะฮะมีโหมดอื่นๆให้เล่นไหมก็มีฟิลเตอร์นะฮะแล้วก็มีนี่นะอย่างที่เรารู้กัน เราปรับไปแบบ manual นะฮะแต่ manual ของ Xiaomi มันไม่ค่อยมีอะไรพิเศษเท่าไหร่นะฮะ มี Scene Mode Beautify อันนี้ชอบ ว่าเรา ถือรูปตรงอยู่หรือเปล่ากล้องเราตรงไหม อันนี้ดีมากเลยนะ พอเราตรงปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ชอบมากนะฮะอ่ะ เวลาตั้งค่านะฮะให้ปรับทางซ้ายแล้วกดปุ่มฟันเฟืองนะจ๊ะก็จะมีให้เราเลือกมากมายนะฮะ Camera Frame ฮะจะเอาแบบ สิบหกต่อเก้า หรือว่า สี่ต่อสาม ก็ทำได้นะจ๊ะ Picture Quality นะฮะเอาแบบ High ไปเลยนะสูงสุดไปเลยนะจ๊ะ Press and hold shutter button ก็คือเป็น burst shoot นะฮะก็คือยิงรัวๆ นะฮะ Age and gender นะฮะแล้วก็มี volume buttons function นะฮะก็คือจะให้ปุ่มลดเสียงเนี่ยเป็นอะไรระหว่าง shutter zoom หรือว่า volume นะฮะ anti banding contrast saturation ความอิ่มสี sharpness อะไรก็ว่าไปตามนั้นนะฮะมาดูกล้องหน้ามันก่อนกล้องหน้าอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลก็ดูสวยงามดีเหมือนกันนะดูแล้วก็จะมีโหมด beautify ด้วยทำให้หน้าเราเนียนขึ้นมานะจ๊ะแต่ว่ามันยังไม่ใช่เลนส์วายแต่ว่ามันก็ดูดีมากๆแล้วในฐานะที่แบบเป็นมือถือที่ไม่ใช่เลนส์วายนะฮะก็สามารถกดปุ่ม ลดเสียงเพื่อถ่ายรูปได้เลยนะเนี่ยมันไม่ใช่เลนส์วายไงเพราะมันจะต้อง อันนี้กล้องมันไม่อยู่สูงพอนะดูต้องย่อตัวตาม ลองดูซิย่อตัวหนึ่งสองสาม ไม่ได้เอาไหมหนึ่งสองสาม มันไปโฟกัสบนหัวทำไม อันนี้มันแตะโฟกัสได้ด้วยนะกล้องหน้าเนี่ยไว้ โอ้โอ จริงๆมันมีฟิลเตอร์เยอะมากเลยนะมีแบบ vivid ด้วย นะฮะ อ๋อลืมลืมบอกนะว่าเปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังด้วยการจับแบบนี้ด้วยนะแน่ ก็ได้นะหนึ่งสองสาม ประมาณนี้นะนี่ก็คือกล้องหน้าของ Xiaomi Redmi Note สอง นั่นเองก็ยังไม่ใช่เลนส์วายเสียดายเหมือนกันจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์วายออกมานี่น่าจะแบบสมบูรณ์แบบแต่ว่ามันเป็นกล้องหน้าที่ดูดีมากเลยนะแต่ว่ามัน มันไม่ใช่เลนส์วายจริงยุคนี้จริงถ้าเกิด Xiaomi ใส่เลนส์วายมาเนี่ยเกรงว่าหลายรุ่นจะขายไม่ออกลองนึกภาพถ้าเกิดว่า Xiaomi ตัวนี้ขายใส่เลนส์วายมานะ หลายๆรุ่นเนี่ยเขาก็ไม่เอานะเพราะว่าโอ้มันครบเครื่องแล้วไงมันก็แบบพอใช่ไหม อ่ะเรื่องกล้องผ่านไปก็คือยอดเยี่ยมมากๆนะฮะเดี๋ยวทั้งตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็ตัวอย่างวิดีโอไปดูกันท้ายคลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะสำหรับตัวนี้ก็มีเรื่องของเข็มทิศเนาะที่เราต้องพูดกันอีกเรื่องนึงนะฮะว่ามีหรือเปล่าคิดว่ามีไหมน่าดูว่ามี เชื่อไหม Xiaomi ให้เข็มทิศมาชัวร์ หนึ่งสองสามปึ๊บกดแล้วฮะ โอ้มาแล้วฮะแล้วก็มีเข็มทิศด้วยนะ แล้วก็แม่นยำด้วยคือตอนนี้เราหันหน้าไปทาง อ๋อนี่ยังยังเดินเอ๋ออยู่จำได้ไหมว่าเราดู review มาเยอะแล้วทำยังไงให้มันกลับที่นะฮะหมุนฮะควงสว่านเป็นเลขแปด นี่พูดจริงนะเนี่ยนี่พูดจริง ว่าบอกทำอะไรนี่เรื่องจริงนะเนี่ยเนี่ยฮะทำเป็นเลขอนันต์ฮะเลขอนันต์อย่างนี้อ่า แล้วสักพักหนึ่งนี่ไงตรงเป๊ะเลย เนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยเซ็นเซอร์มันก็จะเข้าที่ของมันนะฮะแล้วก็สามารถใช้งานได้ โอ้ยอดเยี่ยม ส่วนตัวนี้โอเคเลยผมมันคุ้มค่าสุดๆแล้วมันจะเอา ขนาดไหนกันใช่ไหมจริงๆแล้วขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มสุดๆที่เราจ่ายเงินไปแล้วอ่ะนะฮะเรื่องสุดท้ายแล้วนะฮะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้สแกนลายนิ้วมือเขาบอกว่าสแกนด้วยความเร็ว ศูนย์จุดสาม วินาทีเท่านั้นอ๋อเราต้องมาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะนะฮะเราเข้ามาที่โหมด Lock Screen and Password นะฮะคราวนี้เราก็ไปที่ Password and Fingerprint นะฮะ Add Fingerprint ก่อนนะฮะเราเอานิ้วชี้แล้วกันลองดูปึ๊บ ปึ๊บนี่ฮะก็ต้องกดไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันจะได้ นะฮะลายนิ้วมือ ครบเป็นสีส้ม นะฮะกดไป กดไป โอเค คราวนี้ถ้าไม่ได้ใส่ password ใช่ไหม แล้วก็เอาเป็น ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด โอเค เรียบร้อย เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเร็วแค่ไหนนะสำหรับการสแกนลายนิ้วมือ เฮ้ย เร็วมากอะ เอาใหม่นะโหเร็วมาก การสแกนลายนิ้วมือเร็วมากๆฮะหนึ่งสองสามแตะพร้อมกัน แตะดูไงดีหนึ่งสองสามแตะ เฮ้ย เร็วมาก เฮ้ย เร็วมาก เร็วมาก สนุก สนุกมาก นะ ลองดูนิ้วอื่นใส่ไปได้ไหม มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว โอ้โห ดีมากอะ อ๋อ ทำตอนหน้าจอปิดได้ด้วยนะ หน้าจอปิดอยู่ แต่ โอ้โห เหมือนวันพัททู อือหือ สุดยอด นะ ยอดเยี่ยมจริงๆ ชอบเลยเนี่ย หลายๆคนน่าจะชอบเลย นี่ตอนมันปิดเลยเนี่ย เอามือแตะ ขึ้นเลยอ่ะ โอ้โห รวดเร็ว ชอบ อันนี้ถือว่าชอบเลย ถ้าทำได้เหมือนวันพัททูเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมนะ ทำตอนหน้าจอปิดเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบพีคมากๆนะ อ่ะ และนี่คือ Redmi Note สาม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างนะ Redmi Note สาม ตัวนี้นี่มีกล้องที่ดีฮะ มีจอที่ดี มีระบบสัมผัสที่ดี มีแบตเตอรี่ที่ดี ฮาร์ดแวร์ที่ดี คือจริงดีทุกอย่าง พูดง่ายๆนะฮะ ระบบเสียงลำโพงดัง สวยงาม จริงๆ ครบเลยนะ ข้อเสียดีกว่า ข้อเสียมีแค่เรื่องเดียวที่จะตำหนิ คือจริงๆถ้าใส่กล้องหน้าเลนส์วายมานะ คือสุดเลยอะแบบพีคมากๆ มันจะเป็นอะไรที่แบบ พีคของชีวิตมากๆนะ อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือมันเพิ่ม memory card ไม่ได้นะ อันนี้ก็คืออีกเรื่องนึงที่เราจะต้องพูดกัน มีแค่สองเรื่องที่จะต้องตำหนิ นอกนั้นสมบูรณ์แบบสมเป็น Xiaomi จริงๆ และนี่คือ Xiaomi Redmi Note สาม ขอบคุณท่านที่ติดตามมากๆเลยนะฮะ ฝากกดสมัครรับข้อมูลด้านล่างด้วยนะฮะของคลิปนี้นะฮะ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากเราด้วยฮะ มีทั้งทามิยา มีทั้งมือถือ มีทั้งโอ้เยอะแยะไปหมดนะฮะ งั้นก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆ ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดจริงๆครับ เมื่อวานเราได้รับเชิญนะฮะไปงาน YouTube Thailand ในฐานะบุคคลที่โดดเด่นด้วยในปี สองพันสิบห้า นะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆ ขอบคุณทุกคนจริงๆ ไม่มีทุกคน ไม่มีเราในวันนี้จริงๆฮะ ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า